ถ้าเกิดว่าวัวเราตายนะครับ หรือว่าวัวข้างบ้านเขาตาย เราจะทำยังไงต่อเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับมาไร่นาฟาร์มครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการสูญเสียนะครับ เกิดการสูญเสียจากการ ที่วัวตัวนั้นนะครับเป็นโรคลัมปีสกิน อันดับแรกเลยก็คือถ่ายรูป ถ่ายรูปยังไง ถ่ายรูปก็คือถ่ายรูป จริงๆก็ควรที่จะถ่ายรูปตั้งแต่การเริ่มรักษานะครับสองก็คือถ่ายรูป คู่กับวัวที่ตายแล้วนะครับ ให้เจ้าของวัวที่เราจะไปยื่นขอเงินเยียวยานะครับ ถ่ายรูปคู่กับเจ้าของวัวไว้เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ทำการอาจจะนะครับแจ้งปศุสัตว์อำเภอหรือบางที่พื้นที่อาจจะลงมาบางที่อาจจะไม่ลงมา แต่นะครับหลังจากที่ถ่ายรูปพวกนี้เสร็จนะครับ ก็ทำการฝังกลบ ฝังกลบในที่นี้ก็ก่อนที่จะฝังกลบนะครับ ก็ให้ปูนขาวเนี่ยโรยทับก่อนโรยทับตัววัวนะโรยทับตัววัวแล้วก็ค่อยฝังให้ดีนะครับ แล้วก็ควรขุดลึกหน่อย บางคนอาจจะใช้แบ็คโฮบางคนอาจจะใช้ จอบอะไรก็แล้วแต่นะทีนี้ หลังจากที่เรานะครับหลังจากที่เราทำการฝังกลบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ นะครับ แจ้งสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเพื่อแจ้งให้ทราบว่ามีสัตว์ป่วยนะครับ ป่วยตายในพื้นที่ เมื่อสัตว์ป่วยตายในพื้นที่นะครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือว่าเมื่อเขาทราบว่าสัตว์เราป่วยนะครับ ก็เขาจะเก็บข้อมูลในพื้นที่นั้นๆนะครับ ว่าสัตว์ป่วยกี่ตัวกี่ตัว ก็ ปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์อำเภอก็จะประกาศเขตพื้นที่ภัยพิบัตินะเมื่อประกาศเขตพื้นที่ภัยพิบัติมันอาจจะมีระยะเวลาของมันครับอาจจะเดือนหนึ่งหรืออาจจะยืดเยื้อต่อเนื่องไปก็แล้วแต่การระบาดของโรคนั้นๆนะครับ เมื่อเขาประกาศเขตพื้นที่ภัยพิบัติเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับเขาประกาศเขตภัยพิบัติเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องตามเอกสารเพื่อที่จะนะครับมากรอกข้อมูลก็เป็นการกรอกข้อมูลในการสืบสวนโรคอาจจะเป็นสืบสวนว่าวัวตายวันไหนนะครับวัวตายวันไหนตายกี่ตัวมาอายุเท่าไหร่เนี่ยนะแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันในพื้นที่รับรองและสทหรือว่าอบตก็แล้วแต่นะรับรองว่าเอ้ยมีสัตว์ตายจริงนะอันนี้คือขั้นตอนนะดังนั้นพอกรอกเสร็จปุ๊บก็ กลับไปยื่นที่สำนักงานปศุสัตว์เพื่อให้ปศุสัตว์เซ็นรับรองอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยปศุสัตว์นะครับรับรองว่าสัตว์ป่วยตายจริงจากโรคลัมปีสกินจริงๆหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขาทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอได้ประกาศรับรองแล้วว่าเซ็นรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะยื่นหนังสือนั้นนะครับมาที่ท้องถิ่นของท่านอาจจะเป็นอบต.หรือว่าเป็นเทศบาลก็แล้วแต่นะเมื่อนะครับยื่นหนังสือมาที่อบต.หรือว่าเทศบาลเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้งบประมาณฉุกเฉินตามพรบฉุกเฉินที่เขามีอยู่นะ ให้เงินจ่ายเงินเยียวยานะครับจ่ายเงินเยียวยากับคนที่ สูญเสียนะครับสูญเสียวัวตายอาจจะตายวัวน้อยวัวน้อยกี่ตัววัว6 เดือนอาจจะ 6,000 วัวนั่น 8,000 หมื่นนึงอะไรแล้วแต่อายุของวัวนะอันนี้คือวิธีการที่เราจะสามารถขอเงินเยียวยาคืนได้นะมันอาจจะได้ไม่เยอะหรอกครับมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่เราขายวัวโดยตรงแต่ผมมองว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลย นั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการทำเพื่อขอเงินเยียวยา แล้วก็หลังจากที่วัวเราตายแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไง1ก็คือถ่ายรูปไปก่อนนะฮะ2นะครับ2ก็คือแจ้งสำนักงานปศุสัตว์นะครับ แจ้งสำนักงานปศุสัตว์แล้วก็ฝังกลบไปซะนะครับ3นะครับเมื่อแจ้งสำนักงานปศุสัตว์แล้วก็ให้ไปขอเอกสารจากปศุสัตว์หรือติดต่อปศุสัตว์ให้เขาเอามาให้ก็แล้วแต่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ เพื่อที่จะมากรอกแบบฟอร์มนะแบบฟอร์มสืบสวนโรค สืบสวนโรคให้นะครับให้สามารถได้รับเงินเยียวยานะ4นะครับเป็นเรื่องของหน่วยงานปศุสัตว์ละที่เขาจะยื่นหนังสือไปยังหน่วยงานเทศบาลหรือหน่วยงานอบต.เพื่อให้ ทางท้องถิ่นเองเบิกงบประมาณเยียวยาให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์มี3ขั้นตอนหลักที่เราต้องทำส่วนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเป็นขั้นตอนของทางสำนักงานเองที่เขาจะดำเนินการนะดังนั้น ให้เราอย่าปล่อยไว้นะครับใครที่ตายแล้วโอ๊ยมันหมดไปยังตายแล้วก็แล้วไป ถามว่าก็ได้ไหมก็ได้ถ้าคุณไม่อยากได้ตังค์ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณอยากได้อย่างน้อยก็ได้ค่าอยู่ค่ายาคืนมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในค่ายาขึ้นก็ยังดีนะพ่อได้คำว่าฟังแต่คำว่าเยียวยานะครับฟังแต่คำว่าเยียวยามันบ่แม่นว่า ชดเชยให้แบบเต็มร้อยนะใช้คำว่าเยียวยาเมื่อเยียวยามันจะได้เต็มร้อยเหมือนกับเราไปขายวัวมันคงไม่ได้หรอกนะครับแต่ ได้เท่าไหร่นั้นก็ดีกว่าไม่ได้เนาะสำหรับใครที่สูญเสียกับวัวนะครับวัวตายวัวอะไรก็อย่าลืมไปทำตาม 3-4 ขั้นตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ